สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PES2020 นะครับ มาชมแมตช์จำลองเกม ระหว่าง ลิเวอร์พูลครับ พบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ เดี๋ยวมาดูว่าทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ จะบุกมาเก็บแต้ม จะบุกมาแบ่งแต้มจากหงแดงลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าครับวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมในเกมครับ นี่เป็นแผนของด้านลิเวอร์พูลครับ มาเน่ ฟิมิโน ซาร่าครับ ศูนย์หน้า 3 ประสานครับของด้านลิเวอร์พูล เจมี่วาร์ดี้ครับ หน้าเป้าของด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ แดนนี่ปาเอตแล้วก็มีทางด้านตีละมองครับ เป็น เล่นหน้าต่ำครับ เอาครับครึ่งแรกกำลังจะเริ่มนะครับลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ ครับลิเวอร์พูลคืนมาให้มาติบ ฟานได โยกมาทางขวาครับ มาทางด้านเทนอเล็กซานเดอร์โนครับ ไวนาดุมคืนมาที่มาติบอีกครั้งหนึ่งมาติบลองวางขึ้นมาข้างหน้าครับ แอนเดอร์สันเก็บบอลเอาไว้ได้ มาที่ไวนาดุม แอนเดอร์สันอีกครั้งครับ ทางซ้ายมีเติมไปแล้วครับ ไปทางด้านโรเบร์ตสันหยอดมา โดนทางด้านเลสเตอร์มงทิ้งสกัดออกมาครับ แต่ลิเวอร์พูลยังเก็บบอลไว้ได้อยู่ครับ ที่อเล็กซานเดอร์โน ให้ไปที่ซาร่า ซาร่าให้ไปที่ไวนาดุม หาช่องอยู่ครับ ไวนาดุมยิงไกลดีครับ ไวนาดุมนี่ เท้าหนักจริงๆ เอาครับยัง เบียดกันอยู่ครับ โรเบร์ตสันเติมขึ้นมาสูงทีเดียวครับ จังหวะนี้ ไปที่มาเน่โรเบร์ตสันอีกครั้งหนึ่งแอนเดอร์สัน โรเบร์ตสันคืนมาไวนาดุม ทางขวามีฟาบินโยเห็นไหมฟาบินโย จะจ่ายลูกนี้โดนฉกบอลไม่ได้ครับ ช้าไปนิดหนึ่งครับทางด้าน ฟาบินโยทางซ้าย ฮาวิบานครับ เติมขึ้นมาแล้วครับทางซ้าย จะมีจังหวะได้เล่นไหมจังหวะนี้ตีเลมองเปิดไปติดครับ โดนลิเวอร์พูลดักเอาไว้ครับฟิมิโน่ครับ แทกมาให้ ไวนาดุมคืนหลังไปก่อนครับฟันได้ บอลอยู่ที่ไวนาดุมลองยอดมาตรงเส้นกรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่ง ยอดมาอย่างนี้ไม่มีใครครับทางด้านลิเวอร์พูล เอ็นดีดีล้มตัวกวาดบอลลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ เล่นต่อครับ ไปเล่นให้มาที่ปลายเอ็ด เปเลส เปลี่ยนมาทางซ้ายเลยครับ ฮาวิบาน คืนมายังไม่ออกจังหวะนี้จะไต่เส้นไหมฮาวิบานหาจังหวะโยนเข้าไปลุ้นหน้าประตูอยู่นะครับตอนนี้เตเลมอง ฮาวิบานโยนลูกนี้ได้โคกไหม โดนทางด้านของหลังลิเวอร์พูลสกัดออกมาครับเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับลิเวอร์พูล มาเน่ลงต่ำมาเอาบอลเลยครับจังหวะนี้ โรเบร์ตสันครับ เลี้ยงบนนิดนึงครับดึงจังหวะครับให้เพื่อนเติมขึ้นไป แอนเดอร์สันคืนมาที่โรเบร์ตสันครับ มาเน่ยืนขนานเส้นอยู่เลยครับเมื่อกี้นี่ โดนแซะโอ้โหผู้ตัดสินต้องให้ฟาวล์ครับโดนประกบ2คนครับทางท่านมาเน่ มาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ มาทั้งหน้าทั้งหลังโอ้โหไปไม่ไปแล้วครับผู้ตัดสินต้องเป่าให้เลยครับจังหวะนี้ มาดูฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับเปิดเข้าไปหน้าประตูครับแหม แคสเปอร์ชไมเคิลครับออกมา คว้าบอลติดมือเลยครับ เลสเตอร์จะสวนขึ้นมาครับไปไม่ได้ครับแน่นครับทางขวา ยังจะฝืนอยู่ครับเปลี่ยนแกนดีกว่าครับ บานลูกนี้ต้องวิ่งถอยออกมาโอ้โห บอลมันย้อนหลังเกินไปเยอะครับ กลายเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ไวนาดุมให้ไปที่มาติป คืนมาที่อาโนเล่นกับไวนาดุมครับ ไวนาดุมเปลี่ยนไปทางซ้ายเลยครับไปให้ฟานได แทงตรงขึ้นมาดีดไซก้อยไปทางซ้ายให้โรเบร์ตสันไม่ถึงครับสั้นไปหน่อยครับ แอนเดอร์สันจะปล่อย ลูกยังไม่ออกครับฟาบิโญ จะซัดเลยไหมลูกนี้ไวนาดุมโดนลุมแล้วก็โดนแย่งเอาไปได้ครับแม่เจมี่วาร์ดี้ครับ มาฉกบอลจะสวนแล้วครับลูกนี้ เลสเตอร์จะสวนครับแต่ ลิเวอร์พูลดักเอาไว้หมดครับ แล้วก็ ลิเวอร์พูลมีจังหวะเหมือนกันครับแม่ ยังทำอะไรไม่ได้ถนัดครับลิเวอร์พูล วาร์ดี้แทงมาให้เปเลสลูกนี้ยิงโอ้โหชนเสาครับเกือบไปแล้วครับลิเวอร์พูลแม่ เกือบจะ โดนทางด้านเปเลสซัดแล้วครับโอ้โหดีนะว่าเสาช่วยเอาไว้ได้ครับ ลูกนี้ต้องบอกว่ายิงมันจริงๆครับ วิ่งมานี่ไม่ต้องจับแล้วครับใส่เลยครับ ทางด้านเปเลสนะครับ แต่ผู้ตัดสินเป่าหมด 45 นาทีครึ่งแรกเลยครับ กล้องจับมาที่เฟอร์มิโน่ครับยังไม่มีบทบาทเท่าไหร่ครับ ครับกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ ระหว่าง ลิเวอร์พูลกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับครึ่งแรก ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับยังเสมอกันอยู่ครับที่0-0ช่วงท้ายเกมครึ่งแรก เลสเตอร์ก็มีจังหวะเกือบจะได้ประตูขึ้นนำจากเปเรสเหมือนกันนะครับแต่บอลไปชนเสาครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ โรเบอร์สัน มองหาเพื่อนครับแทงมาให้มาเน่ มาเน่พาบอลคืนไปให้โรเบอร์สัน วางยาวขึ้นมาโอ้โหไม่มีใครครับโรเบอร์สันเปิดไม่ได้มองครับ ทางด้านเปเรส จะให้ ปาเอ็ดครับ ติดโดน มาเน่ครับฉกมาให้มาเน่โดนสะกิดนิดนึงข้างหลังผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้เสียจังหวะไปเลยครับมาเน่แต่ลิเวอร์พูลยังได้บอลอยู่ครับกลับมาที่มาเน่คืนไปไม่ถึงครับเอเนดีดักเอาไว้ได้ครับ ไมเคิลครับวางบอลยาวขึ้นมาเลยกลางสนามครับ บาน ลูกนี้ยังคลุกคลิกอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ฟันไดลูกนี้เหมือนจะเสียหลักครับเปิดทะแยงไปให้ทางด้านอเล็กซานเดอร์อาโนครับ ฟาบินโย ให้มาที่ซาร่า เฮนเดอร์สันทางซ้ายว่างครับเฮนเดอร์สันให้มาแล้วครับมาที่โรเบอร์สันเติมขึ้นมา โรเบอร์สันพลิกหาจังหวะแล้วเปิดด้วยขวาลูกนี้ไม่ถึงทางด้าน ฟิมิโน่หรือเปล่าก็โดนโขกมายังได้อยู่ครับ ลูกนี้เฮนเดอร์สันแทงไปให้ มาเน่โดน เต็มไม่หมดแล้วครับทางด้านเลสเตอร์อยู่หน้ากรอบเขตโทษ จะสวนไหมลูกนี้วาร์ดี้อยู่วางเปลี่ยนไปให้บาน ไม่ถึงครับ โดนอโนดักเอาไว้ได้ฟาบินโยให้มาที่ฟันได ฟันไดวนลอกลูกนี้ครับสวยจริงๆ ไวนาดุม เฮนเดอร์สันหยอดขึ้นมาให้เฟมิโน เอนิดี้ เปเรส เปเรสให้ไปที่ปาเอสปาเอสให้ไปที่วาดี้ วาดี้หลอกนิดนึงหาจังหวะเปิดไหมลูกนี้ โดนทางด้านฟันไดเข้ามาแย่ทีเดียวครับเรียบร้อยครับ เอาบอลไปกินครับทางด้านฟันได โรเบอร์สัน โรเบอร์สันแทงขึ้นมามาเน่ ดึงนิดนึง เล่นกัน2คนครับมาเน่โรเบอร์สันจะโยกตัดเข้าเลยไหม แหมพยายามจะฝืนจ่ายเข้าไปครับแต่ว่า ผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ครับเต็มไปหมดแล้วตรงนั้น ลิเวอร์พูลยังเก็บบอลได้ครับ ยังครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นเลยครับทางด้านลิเวอร์พูล อาโนลองข้ามฟากมาให้โรเบร์ตสันนะครับมงเช็ดไปให้ฟานไดหยอดยาวขึ้นมาเลยแล้วแคสเปอร์ไมเคิลครับต้องออกมาชกลูกนี้ทิ้งออกไปครับ โรเบร์ตสัน ให้มาที่เฮนเดอร์สันเปิดแล้วพักอกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นทางด้านโรแบร์โตฟิมิโน่ครับ ลูกนี้พักอกแล้วซัดด้วยขวาครับสวยงามครับ1-0ครับ จากโรเบโตฟิมิโน่ครับนาทีที่80นะครับ โอ้เรียบร้อยครับ นี่มาชมภาพช้าครับจังหวะนี้ นี่ครับ เฮนเดอร์สันพลิกลอก เหมือนจะเข้าในครับแต่ไม่เข้าครับกองหลังหลงครับนี่ครับปึ๊บกองหลังหลงเลยครับ แล้ว ตักเข้ามาให้ฟิมิโน่พักอกแล้วแปด้วยขวานิ่มๆนะครับลูกนี้หมดสิทธิ์นะครับทางด้าน แคสเปอร์จไมเคิล แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับ ลิเวอร์พูล นำแล้วเปลี่ยนตัวเลย เอาครับ เหลืออีกประมาณ ไม่ถึง10 นาทีนะครับ มาดูว่าเลสเตอร์จะเอาประตูคืนได้ไหมครับ เพื่อนแลบออกไปยังให้ไม่ได้ครับ ชิเวลลากตัดเข้ามา จะได้ยิงไหม ปาเอตชิเวลให้ไปที่อีแวน บานยอดเข้ามา ลูกนี้ลึก เกินไปครับทางด้านอาริสันครับออกมาคว้าไว้ได้ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับช่วงนี้ต้องเร่งนะครับทางด้านเลสเตอร์เปิดไปลุ้นหน้าประตูเลยครับปาเอ็ด ดีดมาให้อีแวนดันสูงนะช่วงนี้ ชิเวล อีแวนอีกครั้งหนึ่ง จะได้ลุ้นไหมจังหวะสุดท้ายแล้ว ไม่ถึงครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาเลยครับ90 นาที เป็นว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับ พ่ายไปให้กับ ลิเวอร์พูลไป1-0ครับ ก็จบไปแล้วนะครับเป็นว่าลิเวอร์พูลครับ เอาชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0ครับจากการทำประตูของโรเบโต ฟิมิโน่ครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ